มีการให้ตัวผมเองเนี่ยนะครับทำตัวลูกประคบตัวลูกประคบเองเนี่ยผมก็ชอบอยู่แล้วเนื่องจากว่ามีกลิ่นที่หอมเหมือนกับอโรมาแล้วได้ลองทำด้วยตัวเองนะครับครั้งแรกรู้สึกดีมากเลยครับ
ในการทำลูกประคบเราต้องแบบมีวิธีการทำยังไงใช้ส่วนผสมอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณแม่ด้วยค่ะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ
วันนี้รับบริการทุยหนาค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมแล้วก็ปลอกปลายประสาทข้อมืออักเสบอะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีอาการเจ็บชาบ้างอะค่ะ แล้วก็วันนี้ได้รับบริการทุยหนาเนี่ยก็คือไหล่ที่เจ็บอะค่ะ หรือว่าข้อมือที่เจ็บที่ชาค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ช่วงที่ปวดอย่างเงี้ยค่ะก็คุณหมอบอกว่าปวดตรงไหนคุณหมอก็สามารถนวดให้ได้ทุกจุดเลยค่ะ
ชอบอาหารที่มีรสจัดนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่ต้องเผ็ดมากอะค่ะ ก็หม่าล่าเนี่ยค่ะ ก็เป็นรสชาติที่จัดจ้านหน่อยค่ะ แต่ไม่ได้เผ็ดมากเท่าไหร่ค่ะ ก็รสชาติถูกปากมากแล้วอร่อยมากเลยค่ะ อิ่มมากๆเลยค่ะ
เออที่นี่มีทั้งแบบหัตถการของทั้งไทยจีนค่ะวันนี้ก็เออได้มาในส่วนของมีทั้งหมอแมะแล้วก็มีทั้งเออการนวดหน้านวดศีรษะด้วยแล้วก็รวมถึงทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วยค่ะอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาดูแลสุขภาพแบบครบวงจรนะคะที่ปราชญาเวลเนสค่ะ